สวัสดีครับพี่น้องยินดีที่ได้พบพี่น้องในคำสอนนี้นะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าทรงเตรียมพระพรให้แก่พี่น้องเรียบร้อยแล้วพระเยซูได้ซื้อพระพรให้แก่พี่น้องแต่พี่น้องต้องเตรียมตัวของพี่น้องที่จะรับพระพรโดยการพัฒนาความเชื่อและนำสิ่งที่พระองค์สอนไปปฏิบัติพระพรของอับราฮัมนั้นจะนำความสำเร็จสุขภาพที่ดีความชื่นชมยินดีการได้รับเลื่อนขั้นและประตูที่เปิดออก พระคุณและความโปรดปรานของพระเจ้าจะมาอยู่กับพี่น้องฟังคำสอนดีๆนะครับและนำไปปฏิบัติขอพระเจ้าอวยพรครับ
ครับในพระคัมภีร์เนี่ยได้พูดถึงว่าพระเยซูทรงรักคริสตจักรของพระองค์และอยากจะสร้างคริสตจักรของพระองค์ ที่จริงแล้วนะครับ ผมรู้จักพระเจ้านานขึ้นนานขึ้นเนี่ยผมเห็นจริงๆนะ ว่าคุณ พระเจ้าเนี่ยเป็นคุณพ่อ พระเจ้าเป็น พ่อจริงๆพระเจ้าเป็นหัวใจของพ่อที่รักลูก และเนื่องจากพระเจ้าเป็น พ่อที่รักลูกเนี่ยพระเจ้าเป็นห่วงเป็นใยลูกของพระองค์มาก พระองค์ไม่อยากให้ลูกของพระองค์เนี่ยต้องถูกแกล้ง ถูกทำลายถูกกลั่นแกล้งอะไรต่างๆหรือถูกมารซาตานเอาเปรียบเอารัด พระองค์อยากเห็นลูกของพระองค์เนี่ยเติบโตฝ่ายวิญญาณเข้มแข็งใช้การได้เกิดผลในชีวิตมากๆ พระองค์อยากจะ เห็นลูกของพระองค์นั้นเป็นเหมือนพระคริสต์เป็นเหมือนพระเยซูพระบุตรของพระองค์มากขึ้นทุกๆวัน ดังนั้นพระองค์ก็มีขบวนการหรือมีขั้นตอน ในการทำงานในโลกนี้ที่จะให้น้ำพระทัยของพระองค์สำเร็จ และขั้นตอนอันหนึ่งก็คือว่าพระองค์ตั้งใจอยากจะสร้างครอบครัวของพระองค์บ้านของพระองค์ขึ้นมาในแต่ละจังหวัดในแต่ละอำเภอในแต่ละเมือง ซึ่งจะเป็นสถานที่ซึ่งคนของพระเจ้าได้รับการดูแลเอาใจใส่สั่งสอน และถูกเสริมสร้างชีวิต ดังนั้นคริสตจักรของพระเจ้าเนี่ยเป็นแก้วตาเป็นดวงใจของพระเจ้า คนที่แกล้งคริสตจักรของพระเจ้าก็คือแกล้งพระเจ้านั่นเอง จำได้ไหมตอนที่อาจารย์เปาโลนั้นกลั่นแกล้งคริสเตียนในยุคแรก พระเจ้าบอกว่าเจ้าเตะปะตัก คือเจ้า มาแตะฉัน เจ้าหาเรื่องใส่ตัว คนที่ต้องการทำลายคริสตจักรของพระเจ้าก็ มาโจมตีพระเจ้าโดยตรงพระเจ้าถือเป็นเรื่องส่วนตัว นะครับแต่ในทางตรงข้ามกันคนที่รักคริสตจักร อยากจะเสริมสร้างคริสตจักร อยากจะมีส่วนในการสร้างคริสตจักร ก็เอาใจพระบิดา และพระบิดาถือว่าเป็น การดีเป็นการทำความดีเมื่อผมไปสวิสเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วมีสบสวิสคนหนึ่งเขามานั่งกินข้าวเที่ยงกับผม แล้วเขาก็นั่งคุยตลอดผมไม่ได้พูดอะไรเลยนะเขานั่งพูดไปเรื่อยๆเป็นภาษาเยอรมันแล้วมีคนแปลผมฟัง เขาบอกว่าเขาเริ่มตั้งคริสตจักรแล้วตอนนี้เริ่มมาดู YouTube ของเรา แล้วก็อยากจะมาเจอผม อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมนั่งฟังไปนะผมยังคิดในใจบอกว่า ผมอยากช่วยเหลือเขาโดยไม่คิดมูลค่า ไม่หวังผลตอบแทนอะไรทั้งนั้น แต่ผมไม่สามารถไปบีบบังคับเขาได้ พอเขาคุยจบผมบอกให้คนแปลบอกว่าบอกเขานะว่าผมมีอะไรช่วยได้บอกเลย โดยไม่คิด หวังผลตอบแทนที่ผมคิดอย่างนั้นเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะผมรักคริสตจักรคริสตจักรนั้นไม่เป็นของผมก็ได้ ไม่ต้องมาใช้ชื่อผมไม่ต้องมาอยู่ซูฮกอยู่ภายใต้ผมอะไรทั้งนั้น ใจเนี่ยบริสุทธิ์อยากเห็นคริสตจักรของพระเจ้าเจริญถ้าผมช่วยอะไรได้ผมอยากจะช่วย เพราะผมกำลังแปลคำสอนเป็นภาษาเยอรมันอยู่ แต่เขาพอดีเขาไม่ได้ตอบสนองเขาไม่ได้ขอผมก็เลยเงียบไปเพราะผมไม่อยากยัดเยียดอะไรให้ใครแต่ถ้าเขาขอผมก็จะให้ถ้าเขาอยากให้ไปช่วยเทศนาให้เขาผมก็คงจะไปเพราะผมรักคริสตจักรของพระเจ้า เพราะเป็นหัวใจของพระเจ้าที่อยากเห็นลูกของพระเจ้าเติบโตอยากเห็นลูกของพระเจ้าเจริญรุ่งเรืองมีความสุขและเกิดผลในหนังสือเอเฟซัสบทที่3ข้อ14ถึง15ถึงบอกว่าเพราะเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงคุกเข่าต่อพระบิดาของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราครอบครัวทั้งหมดในสวรรค์และแผ่นดินโลกก็ได้ชื่อมาจากพระองค์ พระเจ้าเรียกกลุ่มคนของพระเจ้าในแต่ละเมืองที่เป็นคริสตจักรว่าเป็นครอบครัว เพราะพระเจ้าเป็นพระบิดา รักลูกของพระองค์ ผู้ที่เป็นสบที่กำลังฟังคำสอนนี้หรือผู้ที่เป็นผู้นำนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้นำนมัสการหรือผู้นำกลุ่มสามัคคีธรรมหรือผู้นำแผนกอะไรก็ตามนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่ผมอยากจะพูดว่าท่านต้องขอพระเจ้าจริงๆเวลาที่ไฟของพระเจ้าแตะท่านนะครับท่านต้องขอพระเจ้าจริงๆว่าขอพระเจ้าดึงเอาสิ่งที่ไม่ดีความเนื้อหนังออกไป และให้พระเจ้าเท หัวใจของพระบิดาลงไปในใจของท่าน หัวใจแห่งความรัก ความรักของพระบิดาที่มีต่อคนอื่น พระบิดารักมนุษย์ ท่านจะเป็นสบที่สำเร็จ ตามน้ำพระทัยของพระเจ้าไม่ได้ถ้าท่านไม่มีหัวใจของพ่อ ท่านต้องมีหัวใจของพ่อของพระบิดา ท่านไม่ได้เป็นสบเพราะอาชีพ เพราะว่าอยากได้เงินเดือน เพราะว่าอยากมีตำแหน่ง อยากที่จะให้คนในโลกรู้ว่าฉันทำโบสถ์ได้ ฉันนี่เป็นหนึ่งในตองอู ฉันเปิดโบสถ์เป็นคนมาตามฉันฉันเทศเก่งพวกนี้เป็น หัวใจที่ผิดหมดเลย มันเรื่องเนื้อหนังเรื่องอยากเยื่อทั้งนั้นเลย ที่เราทำโบสถ์ที่เราเปิดโบสถ์เปิดคริสตจักรเพราะพระเจ้ารักลูกแกะ และเราก็ต้องมีหัวใจของคุณพ่อคุณแม่ เห็นลูกแกะเป็นลูกของพระเจ้าเรารักเขาแบบลูกเราไม่ได้เอาเขามาเพื่อจะมาเอาเงินเดือนให้เราหรือมาเพื่อสนับสนุนการรับใช้ของเราแต่เรารักเขาก่อน อาเมนไหมครับ นี่คือหัวใจของคริสตจักรคือกองทหารของพระเจ้านี่นะครับคริสตจักรถูกเปรียบเทียบเป็นกองทหารแต่กองทหารของพระเจ้าเนี่ยไม่ใช่กองทหารของชาวโลกเป็นกองทหารของพระบิดาและกองทหารนั้นต้องถูกนำโดยแม่ทัพที่มีหัวใจของพระเจ้าคือหัวใจแห่งความรักอาวุธของกองทหารของพระเจ้าไม่ใช่ปืนที่ยิงกัน ไม่ใช่ดาบที่มาตีกันฆ่ากันแต่ว่าอาวุธคือความรักของพระเจ้า เราต้องรักคน นะครับ กาลาเทียบทที่6ข้อ10บอกว่าเหตุฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาสให้เราทำดีต่อคนทั้งปวง และเฉพาะอย่างยิ่งต่อคนที่อยู่ใน ครอบครัวของความเชื่อคริสตจักรเป็นครอบครัวของความเชื่อ ใช่คริสตจักรเป็นกองทหาร แต่และเราเป็นทหารแต่ขณะที่เราเป็นทหารเราก็เป็นลูกของพระเจ้า และสิ่งที่เคลื่อนหัวใจของเรา ในการดูแลกองทัพของพระเจ้า ไม่ใช่เพราะบั้ง ไม่ใช่เพราะตำแหน่ง อย่าบอกว่าฉันเป็นสบเธอต้องฟังฉันไม่ใช่นะครับฉันเป็นสบเธอต้องสู้ฮกฉัน ไม่ใช่ ฉันเป็นผู้รับใช้ เพราะฉันรักเธอ เพราะฉันมีความรักของพระเจ้าในชีวิต เราเคลื่อนไปด้วยความรักไม่ใช่เคลื่อนเพราะตำแหน่ง ไม่ใช่เคลื่อนไปเพราะว่าเราต้องการให้คนมานับถือเรา อันนี้สำคัญมากเลยความรักแบบพระบิดาต้องอยู่ในหัวใจเพราะเราอยู่ในครอบครัวของพระเจ้า แต่ขณะที่เราเคลื่อนไปนั้น เมื่อเราเข้าใจหัวใจของพระเจ้าว่าพระเจ้าอยากให้ลูกของพระองค์เจริญรุ่งเรืองมีความสุขเติบโต ประการต่อมาเอเฟซัสบทที่4ข้อ12ถึง13บอกว่า เพื่อเตรียมวิสุทธิชนให้ดีรอบคอบ เพื่อช่วยในการรับใช้ คือวิสุทธิชนรับใช้พระเจ้าเป็นเพื่อเสริมสร้างพระกายของพระคริสต์ให้จำเริญขึ้น จนกว่าเราทุกคนจะบรรลุถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในความเชื่อและในความรู้ถึงพระบุตรของพระเจ้า จนกว่าเราจะโตเป็นผู้ใหญ่เต็มที่ คือเต็มถึงขนาดความไพบูลย์ของพระคริสต์ ทำไมเรามีโบสถ์ล่ะ ทำไมเรามีสบทำไมเราถึงมีผู้นำในคริสตจักร ทำไมเราถึงลงทุนลงแรงสร้างคริสตจักร หัวใจของพระเจ้าคืออยากเห็นลูกของพระเจ้าเติบโตเป็นเหมือนพระคริสต์ อยากเห็นลูกของพระเจ้าถูกฝึกให้รับใช้พระเจ้าเป็น ตอนที่ผมไปสวิสนั้นพอหลังจากมีการประชุม ฟื้นฟูเสร็จเช้ารอบเช้า รอบบ่าย พอกินข้าวเย็นเสร็จอยู่ต่อกันถึง 10:30 น.ช่วงนั้นนะครับ 2-3 ชั่วโมงนะ ผมแนะนำให้คำสอนฝึกไม่ใช่สอนแบบนี้ไม่ใช่ยืนสอนนะนั่งเป็นโต๊ะกลม แล้วก็สอนวิธีรับใช้จะทำยังไงจะคิดยังไงจะตั้งแผนกต่างๆยังไงผมก็สอนวิธีรับใช้ แนะนำฝึกเขาว่า เขาจะปฏิบัติต่อสบเขายังไงสบต้องวางตัวยังไงแผนกนมัสการต้องทำยังไงผมก็แนะนำ วิธีรับใช้ เพราะว่าพระเจ้าอยากให้ลูกของพระองค์รับใช้เก่งเพื่อเสริมสร้างพระกาย พี่น้องครับ มันแต่ละยุคก็จะหมดไปจริงไหม วันนี้ผมไปธุระกับคุณพ่อ พอไปถึงที่กรมทะเบียน คนที่เป็นนายทะเบียนบอกนี่คุณพ่ออายุต้อง101แล้วเหรอเนี่ย คุณพ่อผมอายุ101แล้ว ครับ แล้วผมก็นั่งคิดนะเมื่อ ประมาณ50กว่าปีที่แล้วเนี่ย ผมยังเป็นเด็กวิ่งอยู่ในบ้านเลยแล้วคุณพ่อก็เป็นชายหนุ่ม หล่อสูงใหญ่ผมยืนดูคุณพ่อแบบเนี้ย โหยคุณพ่อนี่หล่อสูงใหญ่เก่งมากเป็นนักธุรกิจ แต่ตอนนี้คุณพ่อเดิน เป็นคนอายุ100 ปีค่อยๆเดินทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าว ผมก็ต้องยืนอยู่ข้างหลังตลอดเลยไม่ให้เกิดท่านจะล้มหรือจับหรือว่าเกิดล้มหลังผมก็ได้ประคองจะได้ไม่ล้มลงบนพื้นใช่ไหมเปิดประตูให้ค่อยๆเอาออกมาจากรถ คือผมก็คิดว่าชีวิตมนุษย์นี่นะมันก็มีเขาเรียกว่าวัฏจักร เกิดออกมาเราเป็นเด็กพ่อแม่เลี้ยงเรา วันหนึ่งเราก็โตเป็นผู้ใหญ่พ่อแม่ก็แก่ตัวไป วันก่อนนี้ ลูกสาวส่งไลน์มาเป็นรูปของ หลานชายชื่อโจไซยา ทัชชิ่งมากเลยรู้สึกมัน อ่านแล้วมันเกิดอารมณ์ที่ นั่นมากเขาไลน์มาเป็นรูปของโจไซยาเนี่ยนั่งดูรูปอาจารย์ดา เห็นเลยนะพอขยายรูปเนี่ยเป็นรูปอาจารย์ดา แล้วโจไซยาพูดยังไงนะเป็นภาษาอังกฤษบอกว่า ไม่อยากให้คุณยายแก่เลย ไม่อยากโตเลย ไม่อยากโตเป็นผู้ใหญ่อยากเป็นเด็กอย่างนี้เพราะว่าไม่อยากให้คุณยายแก่เพราะไม่อยากให้คุณยายตาย โอ้โหพอทุกคนอ่านนะครับน้ำตาไหล เพราะเขารู้ว่าวันหนึ่งเขาจะต้องโตเป็นผู้ใหญ่ และขณะที่เขาโตเป็นผู้ใหญ่สิ่งนี้ที่เขาต้องจ่ายราคาก็คือ ยายเขาจะแก่ลงแล้ววันนี้สุดในที่สุดวันหนึ่งจะต้องตาย เป็นวัฏจักร ทำไมล่ะผมถึงเร่งทำคำสอน ทำไมล่ะผมถึงบินมาเมืองไทยบินไปประเทศต่างๆเพราะผมรู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยผมจะแก่ลงแล้วผมจะตาย แล้วมันจะเป็นวัฏจักร วันหนึ่งต้องมีคนมาแทนผม ผมอยู่ตลอดไม่ได้ ถ้าคนรุ่นนี้ ไม่สร้างคน รุ่น ที่เด็กกว่าตอนนี้ขึ้นมา เป็นผู้รับใช้ที่เข้มแข็งไม่ทิ้งคำสอนไว้ใน YouTube หรือในอินเทอร์เน็ตให้คนรุ่นต่อไปฟัง คนรุ่นต่อไปจะ ทนทุกข์ทรมานและไม่เติบโต เราจะจากโลกนี้ไปวันหนึ่งเราจะตายไปไปอยู่สวรรค์กับพระเจ้า แล้วเราจะทำยังไงล่ะวัฏจักรนั้นน่ะไอ้ life cycle นั้นน่ะที่คนรุ่นต่อไปจะรับใช้เก่งกว่าเรา มันจะต้องมีการลงทุนจริงไหม นั่นแหละหัวใจของพระเจ้าเนื่องจากพระเจ้าเป็นคุณพ่อพระเจ้ารู้ถึงวัฏจักรของชีวิตมนุษย์ สามีภรรยาแต่งงานมีลูกลูกโตสามีภรรยาก็แก่ตัวตายไป ลูกก็แต่งงานมีลูกคนต่อไปมีหลานมีเหลน เราเข้าใจวัฏจักรอย่างนั้นในชีวิตครอบครัวเราก็ต้องสร้างคน เราต้องสอนเขาให้เป็นผู้รับใช้จนไปถึงบรรลุถึงอะไรความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและเป็นเหมือนพระคริสต์หัวใจของคริสตจักรต้องเป็นอย่างนั้นทุกคน สบทุกคนผู้รับใช้ทุกคนในคริสตจักรไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินแม้แต่นิดเดียวไม่ใช่ว่าได้เงินเดือนเท่าไหร่ ไม่เกี่ยวกับเรื่องว่าจะ มีชื่อเสียงมากแค่ไหนไม่เกี่ยวกับว่าใครจะยกนิ้วให้มากเท่าไหร่ ดังแค่ไหนมีคนอยู่ภายใต้การดูแลมากแค่ไหนไม่เกี่ยวเลย วันก่อนนี้ เมื่อผมบินลงมา ผู้รับใช้ไปรับผมที่สนามบินผมบอกผู้รับใช้ท่านนั้นบอกว่า ผมมาถึงจุดในชีวิตนะครับว่า เนี่ย ผมคุยกับพระเจ้าทุกวันเลยบอกว่าก่อนผมตายไปเนี่ย ผมจะนอนตายตาหลับและยิ้มได้ถ้าผมสามารถทำสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้ผมทำสำเร็จก่อนผมตาย ผมไม่สนใจว่าจะมีกี่ร้อยคนมาตามผม ผมไม่สนใจว่ามีกี่ เงินกี่ร้อยเข้ามาในหรือกี่หมื่นเข้ามาในกระเป๋าของผม คนจะมาถวายผมเท่าไหร่เรื่องพวกนั้นเรื่องอยากเยื่อ สำคัญที่สุดคือข้าแต่พระเจ้า ลูกมีชีวิตเดียวในโลกนี้คริสตจักรเป็นหัวใจของพระองค์เป็นแก้วตาของพระองค์ พระองค์บอกในพระคัมภีร์บอกว่าให้สร้างคริสตจักร ให้สร้างครอบครัวและให้ฝึกฝนคนรุ่นต่อไป ถ้าลูกทำสำเร็จก่อนตายให้พระองค์ยิ้ม ลูกก็จะนอนตายตาหลับแล้ว แรงจูงใจ ไม่ใช่เรื่องเงิน ไม่ใช่เรื่องชื่อเสียง ไม่ใช่เรื่องคนจะมายกย่องเราแรงจูงใจคือทำสิ่งที่พระบิดาต้องการทำ ในโลกนี้ให้สำเร็จในยุคของผม ถ้าพี่น้องมีหัวใจอย่างนั้นได้ในฐานะที่เป็นทหารของพระเจ้า และเป็นผู้รับใช้ผมเชื่อว่า บรรยากาศของคริสตจักรในประเทศไทย และในกลุ่มคนไทย และในกลุ่มคน Lao จะเปลี่ยน กลับตาลปัตรเลยเพราะว่า ผู้รับใช้หรือทหารของพระเจ้าในคริสตจักรมีหัวใจที่ถูกต้องตามหลักพระคัมภีร์จริงๆ ต้องรักษาใจจริงๆอาเมนไหมครับ คราวนี้ พระเจ้าของเราเนี่ยเป็นเหมือนบุคคลนะ แน่นอน พระเจ้า จะใช้เราในการเป็นทหารพระเจ้าจะให้บั้งเราเลื่อนขั้นเราให้ปืนเราใหญ่ขึ้นให้อาวุธเราให้สิทธิอำนาจเราใหญ่ขึ้นได้อย่างไร เนื่องจากพระเจ้าก็เป็นบุคคลเหมือนกันพระเจ้าก็มีอารมณ์ พระเจ้ามีความรู้สึกและพระเจ้าสามารถอ่านออกได้ ว่าแต่ละคนมีความคิดยังไง ดังนั้นในการเป็นทหารของพระเจ้าหรือการรับใช้ในคริสตจักรเนี่ย เราต้องเข้าใจนะครับพระเจ้ามองเราอยู่ตลอดเวลา และพระเจ้าจะพิสูจน์เราหรือทดสอบเรา ก่อนที่พระเจ้าจะเลื่อนขั้นเราจาก นายจ่าเป็นนายหมู่เป็นผู้กอง ไม่ใช่ผู้กองยอดรักนะครับเป็นผู้กองเฉยๆยอดรักเหมือนกันแต่รักพระเจ้าหรือว่าเป็นนายพลนายพันเนี่ยพระเจ้าจะต้องมาทดสอบเราก่อน ผมอยากจะบอกนะครับว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของท่าน ไม่ว่าจะสมาชิกด่าท่านลาออกไปนินทาท่านหรือว่าเกิดปัญหาในโบสถ์บางเรื่องอะไรพวกนี้นะเป็นการทดสอบของพระเจ้าหมดเลยเพื่อจะดูว่าท่านสอบผ่านไหม และถ้าท่านสอบผ่านแม้แต่เรื่องเงินเรื่องทองด้วย นะครับแม้แต่เรื่องเงินเรื่องทองพระเจ้าจะสอบท่านว่าท่านสัตย์ซื่อแม้แต่สตังค์เดียวหรือเปล่า1ทิโมธีบทที่3ข้อ10บอกว่าจงลองดูลองดูคืออะไรครับทดสอบทดลอง คนเหล่านี้เสียก่อนว่าด้วย จงลองดูคนเหล่านี้เสียก่อนด้วยและเมื่อเห็นว่าไม่มีข้อตำหนิแล้วจึงตั้งเขาไว้ในตำแหน่งมัคคนายก พระเจ้าบอกว่า พระองค์อยากจะลองท่านว่าท่านของจริงหรือของแท้เพชรจริงหรือเพชรแท้ แล้วพระเจ้าก็สั่งผู้นำใหญ่บอกว่าให้ลองใจคน ว่าเขาของจริงหรือของแท้ ถ้าโดนเรียกมาตักเตือนลาออกเลยหรือเปล่าหรือว่ายังทนอยู่ ทำงานรับใช้เนี่ยสัตย์ซื่อไหมในงานเล็กๆน้อยๆ และถ้าเราสัตย์ซื่อในสิ่งเล็กน้อย เราไม่โกงเงินเราไม่ทำอะไรบ้าๆบอๆใช้สิทธิอำนาจไปในทางที่ผิดพระเจ้าบอกว่า พระเจ้าจะให้โปรโมชั่น ยกย่องเราขึ้นมา ในอาณาจักรของพระเจ้า2ทิโมธีบทที่2ข้อ15บอกว่าจงอุตส่าห์สำแดงตนว่าได้ทรงพิสูจน์แล้วว่าเป็นคนงานที่ไม่ต้องอายใช้พระวจนะแห่งความจริงอย่างถูกต้อง ท่านต้องพิสูจน์ตัวให้พระเจ้าเห็น ผู้ที่มองท่านคือพระเจ้า และแน่นอนพระเจ้าก็จะใช้สบของท่านหรือผู้นำท่านมองท่านด้วย เราต้องพิสูจน์ให้พระเจ้าเห็นว่า ผมเป็นทหารที่สัตย์ซื่อ ผมเป็นทหารที่หัวใจดี ผมไม่ยกธงขาวผมสู้ๆไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น รบไปเรื่อยๆสู้ไปเรื่อยๆไม่ใช่คนขี้น้ำตา งอแงบ่นผมจะลุกขึ้นมาด้วยความเชื่อ ผมเชื่อว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่จะช่วยแก้สถานการณ์นี้ได้ ผมจะรักคนพระเจ้า พิสูจน์เลยว่าผมเป็นคนแห่งความรัก พี่น้องครับบางทีนิสัยคนไทยมีเรื่องนึงนะครับ คือ ไม่ค่อยยอมรับคนใหม่เข้ามา เพราะมีการ ปกป้องอาณาจักรของตัวเอง ไม่รู้เข้าใจความหมายเปล่า สมมติว่าท่านอาจจะอยู่ในทีม ปฏิคม มีคนใหม่เข้ามาท่านเป็นปฏิคมเก่งอยู่แล้วในโบสถ์พอมีคนใหม่อยากจะมาสมัครสบแนะนำว่าคนนี้ไปเป็นทีมปฏิคมไหม คนปฏิคมเก่าๆก็บอก เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเขาจะดังกว่าฉันไม่ได้หรอกอย่าเข้ามานี่นิสัยเนื้อหนังไงเนื้อหนังไม่อยากให้ใครดังกว่าเรา ไม่ใช่นะครับเราต้องหากองทัพเข้ามาให้มากที่สุด ใช่ไหมพระคัมภีร์บอกว่าไงครับ2คนชนะ100คนใช่ไหมแต่ถ้า100คนชนะ10,000คนแสดงว่ายิ่งมากยิ่งดีคนก็มาร่วมพยายามหาทหารก็มาร่วมในทีมนมัสการให้มากที่สุดหาทหารก็มาร่วมในทีมปฏิคมให้มากที่สุดยิ่งมากยิ่งดีแต่ใจต้องไปด้วยกันนะครับรักพระเจ้าเหมือนกันนะครับอย่ากันคนออกไปเอาเขาเข้ามาภาษาอังกฤษเรียกว่า recruiting recruiting คือพยายามนำคนเข้ามาร่วมรับใช้ในกองทัพให้มากที่สุดยิ่งกองทัพใหญ่ที่รักพระเจ้าก็ยิ่งชนะมากขึ้นเรื่อยๆเพราะมันงานของพระเจ้ามันใหญ่มากอะในโลกนี้ มันเยอะจริงๆอ่ะผมเพิ่งไปสวิสกับเยอรมันมานะครับเวลามองตาลูกแกะนะผมพูดตรงๆนะผมมองตาลูกแกะแล้ว อยากจะกลับมาสักปีละ3หนดีไหมเนี่ยโอ้โหสงสารจริงๆเลยแบบ อีกครั้งนึงจะเจออีก7 เดือนน่ะสงสารลูกแกะ บอกไอ้น่าจะมาปีนึง3หนแต่ถ้ามีมาปี3หนต้องตัดเมืองไทยเนี่ยทำไงดีเนี่ย ต้องเพราะว่าต้องมาเมืองไทยแค่2แล้วต้องไปยุโรปแทน ผมก็คิดหนักเลยพวกมีพี่น้องคนไทยไปที่นั่นก็บอกว่า no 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 นายนายนายภาษาเยอรมัน no คือนายนะครับนายนายนายไม่ได้ไม่ได้จันยังต้องไปเมืองไทยแต่จริงๆในหัวใจคือบอกว่า อยากเห็นกองทหารเข้มแข็งขึ้นอยากไปฝึกเขาอย่าไปใช้เวลากับเขาอย่าไปหนุนใจเขาเพราะว่ากองทหารต้องการคนฝึกในการรบใช่ไหมครับที่จะรบชนะได้อยากเห็นคนเข้ามามากขึ้นพยายาม recruit พยายามดึงคนเข้ามาร่วมกองทัพให้มากที่สุดนะครับผมไปครั้งนี้มีคนหนึ่งกำลังไม่แน่นอนว่าจะอยู่ไม่อยู่จะเข้าโบสถ์ไม่เข้าโบสถ์ผมจับเขามานั่งคุยหนุนใจโหตอนนี้ขึ้นมาเป็นทหารคนหนึ่งในโบสถ์เลยแบบรบเต็มที่เลยนะครับผมดีใจมากที่เขาร่วมกองทหารกับเราแต่ตอนนั้นมีการขัดแย้งกันในโบสถ์มัน คือแบบนิสัยเนื้อหนังคนนะบางทีก็หมั่นไส้คนนั้นหมั่นไส้คนนี้เราต้องตายกับเนื้อหนังให้หมดในการเป็นกองทหารของพระเจ้านึกดูสิถ้าพี่น้องออกไปรบนะครับแล้วมีเรื่องเนื้อหนังอ่ะ สมมติว่าข้าศึกกำลังยิงยิงยิงเนี่ยแล้วเราสองคนกำลังถือปืนจะยิงนะแล้วฉันหมั่นไส้คนเนี้ย ให้มันตายไปสักก็ดีโดนยิงตายมันคิดอย่างนั้นได้ไหมครับไม่ได้เพราะถ้าเราอยู่ด้วยกันเราจะได้ปกป้องกันช่วยยิงศัตรูให้ตายให้เร็วแต่ถ้าเรามานั่งทะเลาะกันเองหมั่นไส้กันเองเราก็ตายอ่ะ ฉะนั้นในการรับใช้นี่นะครับเราต้องผ่านการพิสูจน์พวกนี้ให้หมดพระเจ้าจะส่งคนใหม่เข้ามาเล่นเปียโนเก่งกว่าเรา เราจะยอมไหมถอนตัวลงบอกคุณเล่นแทนผม ไม่ใช่เพื่อฉันเพื่ออาณาจักร คนหนึ่งเข้ามาบอกร้องเพลงเก่งกว่าเรา เขาสามารถนำนมัสการเก่งกว่าเราเราจะยอมถอยมาบอกว่าคุณนำไปแล้วกันผมยอมถอยออกตอนนี้ ไปตามของประทานเนี่ยเป็นทหารเนี่ยต้องไม่มีเรื่องเนื้อหนังเพราะเรารบไปด้วยกันเรามีกองทัพ จุดประสงค์ของเราไม่ใช่ว่าแข่งกันว่าใครจะเก่งกว่ากันแต่จุดประสงค์คือเราจะชนะให้ได้นั่นน่ะ เราจะเข้าไปยึดเมืองนั้นให้ได้จะไปยึดอาณาจักรของมารมาเป็นอาณาจักรของพระเจ้าให้ได้แต่แน่นอนเราต้องผ่านการทดสอบเพื่อพระเจ้าจะได้ใช้เรามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ต้องตายกับเนื้อหนังและเป็นคนฝ่ายพระวิญญาณเอเมนไหมครับ ดังนั้นสรุปคำสอนตอนแรกนี้ก็คือว่า พระเจ้าเป็นพ่ออยากสร้างคริสตจักรคริสตจักรเป็นครอบครัวและเป็นพระวรากาย และขณะเดียวกันคริสตจักรก็เป็นกองทหาร ในการเป็นกองทหารของพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับบัญชานายพลนายพันอะไรก็ตามต้องเข้าใจถึงหัวหน้า ต้องเข้าใจถึงหัวใจของหัวหน้ากองทัพ คือพระเจ้าหัวใจคือรัก ปรารถนาดีอยากเห็นลูกของพระองค์เจริญรุ่งเรือง เราต้องสวมหัวใจนั้น และเรา ต้องช่วยฝึกคนรุ่นต่อไป ให้เก่งกว่าเรา ผมบอกให้นะครับเหตุผลที่ วิชา แพทยศาสตร์ในอเมริกาเจริญมาก นะครับสังเกตไหมวิชาแพทยศาสตร์ของอเมริกาเนี่ยเจริญที่สุดในโลกเพราะอะไรรู้ไหมครับ professor ทุกคนนะครับพูดเหมือนกันหมดเลย you ต้องเก่งกว่าฉัน นี่เป็น concept ของคนอเมริกัน คุณต้องเก่งกว่าฉันฉันจะฝึกคนให้เก่งกว่าฉัน แล้วผมก็ต้องคิดอย่างนั้นกับคนรุ่นต่อไปเพราะถ้าเขาไม่เก่งกับฉันนะครับ มันจะตกลงไม่มีการกันวิชาไม่มีการกัน เขาเรียกอะไรนะฮะ หวงวิชาใช่ กันแข้งกันขาอะไรเงี้ยเธอเก่งกว่าฉันไม่ได้ไม่มีเลยครับ concept ในประเทศอเมริกาเป็น concept ของคริสเตียน ลูกน้องต้องเก่งกว่าเจ้านาย เหมือนกันพี่น้องอยู่ในโบสถ์มาแล้ว20ปี100ปี คนรุ่นใหม่เข้ามา จะบอกนี่ฉันอยู่ตั้ง100ปีเธอมาจากไหนเนี่ย เธอสู้ฉันไม่ได้ไม่ใช่นะมาเลยฉันจะฝึกคุณคุณต้องเก่งกว่าฉัน ถ้าฉันตายไปคุณต้องทำงานเก่งกว่าฉันนี่ต้องเป็น concept เป็นความแนวความคิดของคริสเตียนที่เข้าใจหัวใจของพระเจ้าและเข้าใจหลักการในหนังสือเอเฟซัสบทที่4ต้องฝึกฝนเขาในการรับใช้สร้างเขาขึ้นมาให้เก่งกว่าเรารู้มากกว่าเราไม่มีหัวใจอิจฉาริษยาแข่งกันและนอกจากนั้นเราต้องผ่านการทดสอบ และเราต้องเป็นทหารที่พระเจ้าไว้ใจได้และเอาคนเข้ามาร่วมกันรับใช้ให้มากที่สุดที่จะมากได้เพื่อเราจะได้ขยายอาณาจักรของพระเจ้าให้เร็วที่สุดผมเชื่อว่าเราอยู่ในยุคแห่งการฟื้นฟูตอนนี้ ผมเชื่อว่า แผ่นดินไทยตอนนี้นั้น ทุ่งนาได้เหลืองอร่ามแล้ว แต่เราขาดผู้รับใช้ ผมเชื่อว่าเป็นเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวเป็นเวลาแห่งการฟื้นฟูผมเชื่อว่าพระเจ้ากำลังเปิดสวรรค์กับประเทศไทยแล้วสวรรค์ได้ถูกเปิดออกสำหรับประเทศไทย ใครล่ะจะบอกว่าขอข้าพเจ้าเป็นทหารร่วมรบ นำสวรรค์เข้าไปตั้งในทุกจังหวัดในทุกเมือง สังเกตไหมผมไม่ใช้ชื่อคริสตจักร เพราะมันไม่เกี่ยวกับชื่อคริสตจักรผมไม่ได้บอก New Hope ไปตั้งไม่ใช่นะครับสวรรค์ไปตั้งอยู่เพราะเราเป็นนายทหาร กองทหารของสวรรค์เราจะตั้งคริสตจักรของพระเจ้าเราจะรบชนะเพื่อพระเจ้าให้คนไทยมาเชื่อพระเจ้าให้มากที่สุดที่จะมากได้ เราจะนำการฟื้นฟูการเทของพระวิญญาณลงไปที่นั่นนำความจริงไปปลดปล่อยคนปลดปล่อยคนจากผีร้ายวิญญาณชั่วการเจ็บป่วยการยากจน ความ ชีช้ำกระหล่ำปีของคนที่ถูกมารซาตานมันเอาเปรียบเขาเราจะนำสวรรค์ไปตั้งที่นั่นในบ้านของเขาในเมืองของเขาสวรรค์เปิดแล้วเราจะเป็นกองทหารที่จะนำสวรรค์ไปแน่นอนสวรรค์ก็ต้องอยู่ในตัวท่านด้วยนะครับถ้างั้นท่านนำสวรรค์ไปไม่ได้ท่านต้องเต็มล้นด้วยพระวิญญาณเต็มล้นด้วยสวรรค์ในชีวิตของท่านและสวรรค์จะไปที่นั่น ผมหวังว่าพี่น้องทุกคนที่ฟังคำสอนนี้จะยอมให้พระเจ้าใช้ ที่จะเป็นทหารของพระเจ้า นะครับนี่เป็นบทที่1ตอนที่1แล้วเราจะฟังกันตอนต่อไปในครั้งหน้าเรื่องเกี่ยวกับเป็นกองทหารของพระเจ้านะครับเป็นทหารเอกของพระเจ้าร่วมกันให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้า เราขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับ การหนุนจิตชูใจผ่านพระวจนะวันนี้ขอพระเจ้าสวมทับชีวิตของเราให้เรามีหัวใจแบบพระบิดา ให้เราเป็นตัวแทนของพระองค์ในโลกนี้ ให้เราไม่เป็นคนฝ่ายเนื้อหนัง แต่เราจะ ผ่านการทดสอบต่างๆเราจะเตรียมคนรุ่นต่อไปเราจะฝึกทหารขึ้นมาและขอพระองค์ฝึกมือของเราที่จะยิงธนูที่จะใช้ดาบขอพระองค์สอนเราให้เราเก่งขึ้นดีขึ้นที่จะเป็นทหารรบเก่งขึ้น เพื่อเราจะฝึกรุ่น ลูกรุ่นหลานต่อไป ขอพระเจ้าช่วย เราให้ทำ ภารกิจให้สำเร็จในยุคนี้และผ่านต่อสำหรับคนยุคต่อไป และที่เราจะเห็นการฟื้นฟูใหญ่เกิดขึ้นกับคนไทยคน Lao ทั่วโลกนี้ในทั่วทุกประเทศที่มีคนไทยคน Lao อยู่ เราขอพระองค์ใช้ชีวิตของเราด้วยถ้ามีอะไรผิดในหัวใจของเราในชีวิตของเราหัวใจที่ผิดท่าทีที่ผิดแรงจูงใจที่ผิด เรื่องเนื้อหนังขอพระเจ้า ให้ไฟของพระวิญญาณมาล้างมันออกไปให้หมดและให้เราเต็มล้นด้วยความรักของพระเจ้าความบริสุทธิ์ของพระองค์จริงๆขอสวรรค์มาตั้งอยู่ในชีวิตของเราและให้เราเป็นภาชนะที่จะนำสวรรค์ไปเปิดที่นั่นที่ทุกทางที่คนที่แห่งที่เราไปในคริสตจักรที่เราอยู่ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้าเอเมนสรรเสริญพระเจ้าและตบมือให้พระเจ้าดีไหมครับ ฮาเลลูยา
ขอบคุณมากครับ ที่ฟังคำสอนนี้ผมและอาจารย์ดารักพี่น้องมากและอธิษฐานเผื่อพี่น้องเป็นประจำขอพระคุณของพระเจ้าสถิตอยู่กับพี่น้องนะครับและอยากจะหนุนใจจริงๆให้นำคำสอนไปปฏิบัติในชีวิตและพี่น้องจะเห็นการอัศจรรย์เห็นความโปรดปรานของพระเจ้าและรางวัลจากสวรรค์พี่น้องครับผมอธิษฐานให้พี่น้องได้รับการอัศจรรย์และสวรรค์เปิดออกให้แก่พี่น้องนะครับและพบกันในคำสอนครั้งต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ